ความเครียดเนี่ยมันทำให้เราโกรธด้วย อย่างตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยไอนิดนึง ตากฝนหน่อยนึง อากาศเปลี่ยนนิดนึงก็จะมีอะไรเนี่ยก็จะคิดละ แต่จริงๆลืมไปแล้วว่าความเครียดอ่ะมันมีผลกับร่างกายมากๆ
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์
บางทีเราเห็นข่าวอะมันอึนๆเอาจริงๆอ้อมเป็นอ้อมก็อึนนะเวลาเห็นในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้บางคนก็แซะนั่นแซะนี่แซะจนนี่อ่านแล้วรู้สึกว่าเออเขาคงเหนื่อย
อืม หนูรู้สึกเลยว่าเวลาที่เห็นคนเหมือนแสดงอารมณ์หรือแสดงความโกรธออกมามันแสดงให้เห็นว่าจริงๆตัวเขาอะ
เหนื่อย
ไม่ไหว
เออ
อืม
ต้องเอาออกทางใดทางหนึ่งอืม
อืม อืม หรือ
เพราะว่าความโกรธข้างในปะคะ
ความเครียดด้วย ความเครียดเนี่ยมันทำให้เราโกรธด้วย อย่างตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยไอนิดนึง ตากฝนหน่อยนึง อากาศเปลี่ยนนิดนึงก็จะมีอะไรเนี่ยก็จะคิดละ แต่จริงๆลืมไปแล้วว่าความเครียดอ่ะมันมีผลกับร่างกายมากๆ
อืม
อืม
บางทีเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเราป่วย
อืม
แต่มันเกิดจากความเครียด
จริงๆยังไม่ได้ป่วยเลยแต่พอเริ่มเครียดร่างกายก็จะแสดงอาการตอบออกมา
ใช่ ใช่ หรือบางทีเวลาเรามีความเครียดปุ๊บเนี่ยเราจะแบบนอนไม่พอนอนไม่หลับฝันร้าย
อ่า
กินไม่ดี ซึ่งทั้งหมดตรงเนี้ยมันคือทำร้ายร่างกายเราเองอะ
อ่า
เหมือนคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาบอกว่าเขาจะทำยังไงกับการติดตามข่าวสารที่เขาอ่านข่าวโควิดมากๆแล้วเขาเครียดมากแล้วเขาจิตตกเขาจะทำยังไง
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกอย่างที่เราพูดว่ามันต้อง limit
อืม
การรับข่าวสาร คือเราไม่สามารถดูทั้งวันได้เราจะเช็คข่าวอยู่ตลอดเวลาไม่ได้
อืม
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 คือเราต้อง limit จริงๆอะจริงๆมันไม่ใช่แค่การรับข่าวนะ มันต้องดูทุกมิติของชีวิตเราเลยนะ สมมุติว่าเราต้องดูเราต้องเช็คเลยนะ emotional เราเป็นยังไง
อืม
อ่า
ความรู้สึกช่วงนี้เราเป็นยังไง เราโกรธง่ายหรือเปล่า เรา sensitive ง่ายหรือเปล่า
อืมอืม
เรื่องบางเรื่องปกติไม่เห็น sensitive เลยนี่ก็ sensitive อุ้ยอ่อนบางอ่อนแอไปหมด
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องถามด้วยว่าเป็นช่วงนั้นของเดือนหรือเปล่าด้วยนะมันมีหลายหลายประเด็น
ใช่ มันมีเหตุผล
อ่า
เรื่องพฤติกรรมเปลี่ยนไปไหม
อืม
อาจจะกินมากขึ้น กินน้อยลง
อันนี้หนูเป็นจากคนที่ไม่ได้กินเยอะก็กินเยอะของหวานเมื่อก่อนไม่ค่อยกินเดี๋ยวนี้เริ่มกิน
ขึ้น อีกอันหนึ่งอันนี้แพมจะถามลูกค้าตลอดเลยว่าแบบ comfort food อาหารที่
เคย
กินแล้วมัน
สบาย
สบายอ่ะ
ให้ความรู้สึกเหมือนรสมือแม่บ้างหรือกินแล้ว
อ่
อะไร
รู้สึกอารมณ์
า
อย่างเงี้ย
ดี
คนก็มาจะถามว่าคุณแพมคะทำไมคุณแพมต้องถามต้องถามสิคะเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าวันที่เหนื่อยมากๆวันที่แบบเครียดเครียดถ้าเราได้กินสิ่งนี้ล็อกตัวเองอยู่ในห้อง
เราจะโอเค
<laughs> แล้วเราจะแบบตอบโจทย์ทุกอย่าง
ดีขึ้น เขาของอ้อมเหรอ comfort food คือผลไม้รสเปรี้ยวฟังดูดีป่ะ
อ่า
แต่ถึงขั้นแต่ถ้าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยนะ อ้อมกินขนมถุงเลยอะ
พี่อ้อมหนูอยากจะพูดยี่ห้อเลยมันจะมียี่ห้อหนึ่งที่เป็นแบบถ้าเพื่อนเห็นอะเพื่อนสนิทอะจะรู้เลยว่าเป็นไร <laughs> วันนี้เป็นไรล่าสุดที่เพิ่งไปกักตัวอีกที่หนึ่งมาซื้ออันนี้เลยแล้วเพื่อนก็แบบโอ้โหรู้เลยว่าเลเวลความเครียดนี่ไม่โอเคนะ
นี่เลย รู้เลยว่าไม่โอเค
อ๋ออ่ะ comfort food มันจะบอกได้เหรอคะ
บอกได้ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่ง มันไม่ใช่ทั้งหมดนะมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าโหวันนี้เราแบบ
อ่าอ่า
มีวันแย่ๆ
เป็นเหมือนดัชนีชี้บอกและช่วยเราได้ในวันนั้น
ใช่เราอะไรอะที่มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบตอบโจทย์ทุกอย่างแก้ปัญหาทุกที่
โควิดและจิตตกเออแต่พอฟังไปเราก็ไม่ดูมีทางออกหลายทางขึ้นนะ
แล้ว
มีวิธีเช็คตัวเองว่าถ้าอาหารมานะการจัดบ้านมานะแปลว่าเรากำลังแตะอยู่ในเรื่องของความเครียดเราจะได้เฝ้าระวังตัวเองนะครับ
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์